ปัญหาฝุ่นละออง PM สองจุดห้า และหมอกควันเป็นปัญหาสำคัญที่ทุกภาคส่วนร่วมบูรณาการปฏิบัติการลดค่าฝุ่นในทุกพื้นที่ให้เบาบางลงเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนซึ่งนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกำชับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดและยกระดับการปฏิบัติการให้เข้มข้นขึ้นโดยใช้มาตรการที่สำคัญสามส่วนคือการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการพื้นที่ต่างๆการป้องกันและลดการเกิดมลพิษที่ต้นทางหรือแหล่งกำเนิดรวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการมลพิษและต้องประสานผ่านกลไกระหว่างประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนด้วย
นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกระดับในเชิงปฏิบัติการให้เข้มข้นขึ้นทั้งเรื่องของการปรับแผนเพิ่มตรวจสกัดในเรื่องของรถควันดำเข้มงวดในเรื่องของการก่อสร้างตรวจโรงงานการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังรวมถึงการงดเผาในที่โล่งทุกชนิดก็อย่างยิ่งในพื้นที่ชายแดนต่างๆผ่านกลไกระหว่างประเทศเพื่อให้เป็นการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ขณะที่วันนี้มีการประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพิจารณามาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ในภาพรวมทั้งหมดให้ทุกภาคส่วนดำเนินการในส่วนที่รับผิดชอบอย่างเต็มที่โดยนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าการประชุมดังกล่าวเป็นการกำหนดความรับผิดชอบของแต่ละหน่วยงานเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุดและไม่ซ้ำซ้อนซึ่งเชื่อว่าเมื่อหน่วยงานที่รับผิดชอบในแต่ละฝ่ายดำเนินการอย่างเต็มที่สถานการณ์จะดีขึ้นอย่างแน่นอน
ที่ผ่านมาในพื้นที่อุทยานนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานของเราทำงานกันอย่างเต็มที่เรามีการระดมกำลังพลมาจากทั่วประเทศไปอยู่ที่สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือเฮลิคอปเตอร์อากาศยานของเราบินนับร้อยเที่ยวในการที่จะเอาน้ำเข้าไปบรรเทาสถานการณ์ไฟป่า
ด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งการตำรวจทุกหน่วยคุมเข้มยกระดับแก้ปัญหาฝุ่นละออง PM สองจุดห้า เพิ่มมาตรการตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายแก้ปัญหาฝุ่นละออง PM สองจุดห้า เกินมาตรฐานที่มีมาจากหลายสาเหตุทั้งการคมนาคมขนส่งการเผาในที่โล่งแจ้งการเกิดไฟป่าภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างและหมอกควันต่างๆโดยเพิ่มความเข้มตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดในส่วนของจังหวัดต่างๆแจ้งเตือนประชาชนว่าขณะนี้ยังอยู่ในห้วงของการประกาศงดเผาเด็ดขาดหากพบเห็นการเผาในพื้นที่มีความผิดพร้อมขอให้ประชาชนเฝ้าระวังสุขภาพใช้อุปกรณ์ป้องกันฝุ่นควันหากมีอาการทางสุขภาพควรปรึกษาแพทย์ปิยาพันธ์ยางเทียนรายงาน